สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยครับ แล้ววันนี้อยู่ผม Super Gamer กับแบบ fisch เปิดมาก็มาอยู่ที่บ้านเมอร์ลินเลย ซึ่งอย่างแรกผมก็มาซื้อโชคก่อนนะครับผมนะวันนี้ มา โอเค ตอนนี้สี่ทุ่มพอดี มีคนใช้ totem mutate ด้วย เอาละก็ง่ายๆครับ ตัดไปตอนแอดมินบิวมา ตามคาดครับผม Secret Storm โอ้ ตัวบ้าอะไรนี่ เอ้ยแล้วทำไมมัน lag ไอ้บ้า ก็ตามคาดว่าลูอินอัสตกง่าย อุ้ยแต่ เซิร์ฟ lag อะหลุดหลอดง่ายมากเลย โอเคครับ ตกไป ไม่มีอะไรยากไม่ต้อง speed คูณสองหรอกมั้งเนี่ย แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โมบี้ โหตัวอย่างใหญ่เลยโมบี้ แต่ไม่ติด master อะแต่อะไร บวกร้อยหนึ่งอุ้ยอุ้ย บ้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไปโมจิติดมะม่วง บวกร้อยหนึ่ง ไม่ดิ้นเว้ย เออ มันแหลก อุ้ย บุ๊กปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลอดฟ้า ไม่ตาย ไม่ตาย ช่างหัวลูนิอัสละ เอ้ย ลืมเปลี่ยนเหยื่อ ไม่ต้องใช้แล้วลูนิอัส โอ้ย นิวเคลียร์อยู่ที่มูดวูดอีกไอ้บ้า แล้วก็จกวาร์ปไปมูดวูดไม่ได้ ใช้อันนี้แทนแล้วกัน ฮ่าฮ่า ไปครับ รองเท้าวิ่งเร็วนี่มีประโยชน์มากเลย โอ้โห ใครทำอะไรตรงนี้วะ โอ้แหลกเลยมูดวูดแหลก ลบหกห้า โอ้ กินสุดชีวิตอะ เออ แล้วพอดิ้นทีเดียวก็ไม่ฟันเลยนะ แล้วนั่นอะไรวะน่ะ โอ้ ตัวอะไรบ้างน่ะ มีคนใช้เบสสปูกี้ด้วย อัปเดตนี้เขาบอกว่าจะมีของสายฟรีเยอะขึ้น ก็ถือว่าดี เอเชียนออก้าไอ้บ้า เฮ้ยตัวอะไรอีกเนี่ย บวกร้อย อันนี้คาเคนเอนเชียนเอนเชียนคาเคน ตัวอะไรวะเนี่ยลบแปดสี่ เราไม่ดิ้นด้วยเอบ้า ตู้เย็นใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าตู้เย็น ผมว่าตู้เย็น อู้อันนั้นหลุมดำปะ หลุมดำนิวเคลียร์ <laughs> อันนั้นปลาอะไรวะเนี่ยโอ้โห บุ๊กอยู่นั่นนะครับผมนะ ควรใช้ลุยสิบพัน เออนิวเคลียร์ ลบเจ็ดแปด อู้ ดินมหาศาล ดินแบบโคตรดิน โอเค นิวเคลียร์ผีนิวเคลียร์ อีเวนต์นี้ไม่ควร ลบเก้าแปดเลย ถ้าลบเก้าแปดไม่ดิ้นนะ เออไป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 ไหนก็ไปเลยไป อ่าขอรับชั่นโอ้ยมามานี่ดีกว่ามานี่ดีกว่าอย่าตามมา ผมไม่ต้องการความแหลกไอ้บ้าเซิร์ฟแหลก โคตรแหลกเลย ลบเก้าห้า ไปไกลไป เออ เบ็ดนี้ไม่เหมาะกับการเอาไปตกแอดมินอบิวอย่างยิ่ง เรากลับมาใช้ เรากลับมาที่ไอเบ็ด ลูกรักแอดมินอบิวดีกว่า เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ ขาขึ้นมาสกายล่า อย่าบอกว่าสกายล่าของผมอะ สกายล่าเป็นของเราหรือเปล่า ใช่หรือไม่ ลบเก้าแปดเลย อุ้ย คอรับแต่โอ้ บุ๊ก เอ้ย ไม่ใช่บุ๊ก เอ้ยวะ นิวเคลียร์ คอรับแต่สกายล่า แถมสองตัว ตัวอะไรเนี่ย คาเคนเหรอ เดี๋ยวทำไมมันใหญ่จังอะคาเคน อ๋อ ซีโอเวอร์ลอดไง เออ เอาเดี๋ยว ชาวติกบ๊อบเบอร์ ไม่ใช่ชาวติก อะไรวะ หูคาเคนเลยปะ คาเคนอย่างใหญ่ แล้วบุ๊กจะใหญ่ขนาดไหน หลุด perfect แล้วเมื่อกี้ ตกคาเคน perfect เห็นปะ ดิ้นไป ผมไม่แคร์อยู่แล้วจะดิ้นเยอะแค่ไหนอะ ต่อให้ดิ้นทะลุหลอดก็ช่าง <laughs> เออ นิวเคลียร์คาเคนนี่ปะ ตัวอะไรเนี่ย ลบเก้าห้า ฟอบบี้ใช่ไหม เอาไม่ดิ้นชิบเป่งละ ชิบเป่งละ ชิบเป่งแล้ว อีเวนต์หมดผมออกเซิร์ฟนะ ตัดเลยแล้วกัน มากันแล้วครับผมนะ เอเลี่ยน ลบห้าสิบ ตัวแรก เออ โอ้ เหลือยี่สิบเอ็ดวิ น้ำยากิน แต่มีขวดนะ แต่ไม่กินหรอกอีเวนต์นี้ โอ้โห ลบเก้าเจ็ด โอเค กินให้มันดิ้น ถ้ามันไม่ดิ้นเหมือนไอตัวที่แล้วนี่ตาย สรุปผมก็ไม่ได้ย้ายเซิร์ฟหรอก ก็ยังอยู่เซิร์ฟเดิมเพราะมันมีนิวเคลียร์ นิวเคลียร์ที่เขาชอบเอามาเปิดกระตก เอส บี ดับเบิลยู เนี่ย โอเคครับ ตกกระต่อ โกสตอมผมมาแล้ว ขายทุกอย่างที่มีในตัว ทามทุกขายป้า อะไรวะน่ะเนสซี่เหรอ ทำไมรอบนี้มาเร็วจังวะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง อันนี้คาเคนนะครับผมนะ คาเคนนิวเคลียร์ สองล้าน สกายล่านิวเคลียร์อยู่ไหนวะ สามล้านเก้าไว้ป่ะ โอเค สามล้านเก้าอีกรอบที่เหลือก็ นั่นแหละครับผมนะ โอ้โห ขาย ขายนานจนเกมค้างอะ่ะ บูม เงินผมกลับมาสี่สิบละ ได้ ได้มาเก้าล้าน ตกต่อครับ อีเวนต์นี้ใช้ bet นี้ก็ได้ อีเวนต์ที่ดี อีเวนต์ที่เรา โอ้โห เอาละผมลืมกดกิจ potion แป๊บนึง ต้องกดไหม กดครับ โอ้ยคาเคนก็มาว่ะ โอเค เออ บุ๊ก ลบเก้าเจ็ด เป็ดนี้มีซีโอเวอร์โหลด โอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อน อันนั้น cutscene นะครับ cutscene ตกน้ำเลย เฮ้ยแล้วติดซุปเปอร์ไอ้ไม่แล้วติดไอ้นี่เข้าไปด้วยนะ Sea Overlord ไอ้บูโอ้นิวเคลียร์บุ๊กฟิต แล้วใครตกสกายล่าอยู่นี่วะเนี่ย บอกเบ็ดโนไลท์ โอ้โหคุณดูคุณอันนั้นเนสซี่ใช่ไหมน่ะ มีมีเนสซี่สองคน ผมขอเนสซี่บ้างได้ไหม ผมไม่เคยตกได้เนสซี่เลยผมบอกตรง มีแต่คนเคยให้มาแล้วผมก็ขายไปแล้วด้วย น่าจะเก็บเอาไว้ ลบเก้าห้า อะไรน่ะ คาเคนสกายล่า โอ้โห สกายล่าสองตัวอะอะคาเคนยักษ์ เดี๋ยวใต้น้ำอะไรวะน่ะ อุ้ยทำไมมืดจัง ทำไมไม่ไม่ไม่ฟัน ถ้าไม่ฟันก็ bye bye โอเค ลบหกห้า ลบแปดสิบ ตัวอะไรเนี่ย จะบอกว่าสกายล่าไม่สกายล่าไม่ลบน้อยขนาดนี้ เออหมดแล้ว ตัวอะไรไปขึ้นมาให้ได้ก่อน เท่านี้ผลประกอบการของเราคือ คือบุ๊กหนึ่งตัวนะครับ เขาไม่เพิ่มเอลแกนมาหาเข้ามาวะ ลูมินัสเซนไอ้บ้า ปูฟินโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้น อันนั้นใหญ่กว่า ดี แอล อันนี้บุ๊กนิวเคลียร์ อันนั้น อันนั้นโมบี้ โอเค แค่นี้แหละ มาแล้ว อีเวนต์ ดาวันเดอร์ปะ ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้กาแล็กซี่ กาแล็กซี่หรือกาแล็กติกอัน กล่องเหยื่อ ไม่เอากล่องอีกแล้ว นี่มันอีเวนต์กล่องหรือไงเนี่ย เฮ้ยฮ่า อีเวนต์หมดครับอีกสองนาทีอัปเดต ไปเจอกันตอนอัปเดตเลย อัปเดตครับผม fisch Fight part สอง fisch Fight skill จะโอกาส drop ขึ้นค่ะ candy candy จาก trick or treat มันจะเยอะขึ้น หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปสรุปอัปเดตกันทีหลังในดีท่าผมนะ โอ้โคตรเยอะเลย ดูซิมีอะไรใหม่บ้าง โอเค แล้วก็ปิดคลิปกันก่อนครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เพื่อนผมจอยมาพอดีด้วยสกาย